นี่เป็นข้อความของนายนิติพงษ์ ห่อนาค อดีตผู้บริหารบริษัทแกรมมี่ และนักแต่งเพลงชื่อดังได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่ามีการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยลักษณะพาดพิงไปถึงพันตำรวจโททักษิณว่าเป็นผู้ใช้ถ้อยคำที่จาบจ้วงเหล่านี้
ทักษิณชินวัตรกับเสียงโทรศัพท์ลึกลับ กล่าวหาทั้งสองพระองค์ว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่าการปฏิวัติ เบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมด เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็ไม่รู้
เมื่อตรวจสอบในทางเทคนิคแล้วพบว่า แท้จริงแล้วนี่เป็นการตัดต่อมาจากคลิปวิดีโอลิงก์ของพันตำรวจโททักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเอาอะไรทำไมพระองค์ท่านถึงเข้ามายุ่งการเมืองขนาดนี้ ผมขอยืนยันว่าปฏิวัติเบื้องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ผมขอยืนยันว่า เจ้านายทั้งสองพระองค์ไม่ยุ่งการเมือง ไม่ยุ่งการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่
วิธีการตัดต่อนี้
ถ้าองคมนตรีคนไหนทำตัวไม่ดีก็เป็นเรื่องขององคมนตรีคนนั้น
ทำด้วยการใช้เสียงจากวิดีโอลิงก์ของทักษิณ มาตัดถ้อยคำบางคำ
ซึ่งองคมนตรีมีมีมากส่วนใหญ่
แล้วเรียบเรียงใหม่ จากนั้น
ก็ไม่มีไม่ไม่มีใครไปยุ่งกับการเมือง
ใช้การปรับเสียงด้วยการทำให้เหมือนกับเสียงที่ออกมาจากเครื่องโทรศัพท์หรืออื่นๆ
แต่ทั้งสอง active เรื่องการเมืองมาก
และซ้อนด้วยเสียงรบกวนหรือ noise เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ก็มีคนดีกว่าหลายคนนะแต่ว่า
เป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว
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 และนี่คือวิธีการ ที่เหล่ากลุ่มอภิสิทธิชนใช้ในการปลุกระดมสร้างความเกลียดชังและใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ประชาชนเคารพสักการะเป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างร้ายกาจ สิ่งเหล่านี้ได้ถูกทำการผลิตเผยแพร่ซ้ำเพื่อหวังผลทางการเมือง หากเรามีสติและคิดไตร่ตรองให้รอบคอบกว่านี้อีกสักนิด เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคน ที่หวังแต่เพียงผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่คำนึงถึงความแตกแยกของสังคม และความล่มสลายของประเทศชาติ